ไปถ่ายวันเราไปไหน นั่งข้างน้อง
สงบแล้วเอด้าสงบ
นั่งข้างน้อง
น้องเอด้าสงบแล้วค่ะ
ถ่ายวันฮาลาวีนฮาลาวีน
เออพี่ภาวีโอ้โห
โอ้โห นั่งเดียว
นั่งแล้ว
นั่งเดียว
อืม
ได้ ก็มุมนะนะ
เออถ้าดื้อเข้ามุมนะดื้อเข้ามุมนะใช่ไหมงองแงใครงองแงเข้ามุมนะ พี่ภาวินใส่เสื้อปีที่แล้วลิเตอร์ใช่ โอ้ ยเป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแม่แม่
เออเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นคะ แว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 เกิดอะไรขึ้นคะ พี่ภาวินเป็นไร
เหรอ
นั่งนั่งกับน้องจะได้จะได้เห็นจะได้เห็น จะได้เห็นทั้งสองคนโอเค แล้วจะเล่นอะไรแล้วจะนอนหรือว่ายังไงอ่านหนังสือไหมเอาคณะกะโพมาอ่านไปเอาคณะกะโพมาให้น้องอ่านด้วยเร็ว อันไหนของน้องไหนของพี่ภาวินเร็ว
ตัวเนี้ยของพี่ลาวิน จาจาปู
คณะกะโพ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังอันไหนของใครอันไหนหนังสือเล่มไหนของใคร
ของพี่ลาวิน
อันไหนอ่ะอันนี้ของน้องเหรอ
จาจาปู
อ่าคณะกะโพอ่าเอออ่านอ่านให้ฟังหน่อยเอออุ๊ย Lilla huset Lilla huset เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนจะได้อ่าน Lilla huset เอด้าดูเขาล่ะ Knacka på เร็ว knacka på เร็ว Knacka på knacka på Bra อ่ะ öppna dörren öppna dörren เปิดประตูหน่อยโอ้ย มีอะไรอ่ะ Lilla Kalle Lilla Kalle ทำอะไรลูกตีกลอง ใช่ไหม Spela trumma เห็นไหม
ไปได้
พาวินอยู่เนี่ยถูกเปิดถูกยัง Lilla Kalle อยู่ไหน Lilla Kalle อยู่ไหน เร็ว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  Lilla Kalle อยู่ไหนเร็วน้อง knacka på แล้ว อ่าเจอแล้ว Lilla Kalle เจอแล้วอ่ะ อ่ะดูดิใครอาบน้ำ
เด็ก
อ่ะอังกาอาบน้ำโอเคโอเคอ่ะไปละไปละไป go till röda dörren gå till röda dörren ไป อ่ะไปประตูสีแดงอ่าไปประตูสีแดงอ้าวไหน
เดินบินเหมือนกันเดิน
อ่ะ knacka på เร็ว knacka på knacka på เคาะประตูหน่อยอ่ะ öppna dörren เปิดประตูซิเจออะไรเจออะไร Kanin เนี่ยพาวิน kanin เนี่ยอยู่ไหน อืมเจอ kanin เนี่ย มีกี่ตัว Hur många kaniner น่ะ En, två, tre, fyra, fem, sex, sju sju kaniner มีกระต่ายเจ็ดตัวเจอยัง นั่นน่ะ röda dörren น่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะเออ yes อุ๊ยมีอะไรมั่งไหนพาวินพูดซิมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งมี tvätt
มาม่าดอกกามา
อ๋อมามา laga mat มี lampa มีอะไรอีก tvättmaskin
เจเวนมาคี
อืม ทำไร äta de äta
บูยู
morot อ๋อ เก่งจังเลย
เอ ตา
äta morot โอเคไปไหนไป gröna dörren gå till gröna dörren ไปยัง
จูเย็น
อ๋อมี många stolar många stolar Alla sitter på stolar อ่าไปเปิด öppna öppna อ่า knacka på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  öppna dörren öppna gröna dörren ไม่ใช่ภาวินต้องเจอ apa ก่อนภาวินอย่ารีบเปิด ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ apa อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่ะ gröna dörren น่ะ bakom gröna dörren ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่าพี่ภาวินเจอ apa ยัง ไม่ใช่มามามาช่วย
อืออา
Gröna อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ bakom gröna dörren นี่ Akta lås นี่ ก็มามาช่วยไง ให้มามาช่วยไหมจะได้อ่านหนังสือพร้อมกับน้อง อ้าว Hur många apor Hur många apor ไหน เอด้ามีกี่ตัวดูซิ apor มีกี่ตัว ไหนพี่พาวินช่วยนับหน่อย Kan du hjälpa mamma räkna
Ett, två, fyra, fyra, fem, sex,
Sex อะไรคู่อะไร
sju, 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 โอยาม
อืม
โย
อืม โอเค โอเค รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ รู้เรื่องคนเดียวนะ โอเค โอ้ย Många apor นะ
กุเบ
gubbe ยังยังยังไม่ gubbe Gå till orange dörren Gå till orange dörren Öppna
ยังไม่กุเบ
พาวิน orange inte vit orange อ่ะ knacka på knacka på orange dörren Knack เออรอพี่ภาวินก่อน รอพี่ภาวิน orange อยู่นี่อยู่นี่นี่ orange อืมอ่ะ Knacka på knacka på อ่ะ
Orange.
เคาะประตูหน่อยเคาะประตูหน่อยเอิบนะเอิบนะโอ้ยอะไร
Gubbe.
ลี
Och och vita dörren.
Lilla เอ อ lilla gubbe vattna blomma
Vattna domar.
อื ม
Och katt.
โอเคมีเหมียวเหมียวด้วยเหรอ แล้วมีอะไรอีก เอด้าจะอ่านไหมเนี่ยลูกหืมไหนเหมียวเหมียวอ่ะ อ่ะ เอด้าจะอ่านไหมไหนมีเหมียวเหมียวด้วย โอเค โอเคไป
Dina gubbe.
เออ Lilla gubbe vattna blomma
Video.
อ่ะมืดแล้ว อ่ะ go to go to dörren go to dörren go to dörren น้องเอด้าไป nästa อุ้ย vita dörren Knacka på ก่อนเร็ว Knacka på knacka på knacka på เร็ว Knacka på อ่ะมามาช่วย Knacka på อ่ะ öppna อุ้ยเจออะไรเอ่ย Sju kaniner ไหน inte sju fem fem นั้นล่ะในนี้นั้นล่ะ นี่ทำอะไร borsta tänderna ใช่ไหมกำลัง borsta tänderna แล้วก็กำลังนอนใช่ไหมอืม
นอน
อืมอืม
กำลังนอน
อืม Sova i sängen
จอว่าอีกเงิน
อืม อืม
ยายกงปีวาวิน
อะไรของพี่ภาวิน
กงปีวาวินดู
อ๋อ ก็น้องก็ดูด้วยไม่ได้เหรออ่ะอ่ะไป go to blåa dörren จะจบแล้ว go to blåa dörren อ่าเอด้า knacka på สิ Hälsa på knacka på knacka ของตัวเองสิ เนี่ย เนี่ย knacka ของประตูตัวเอง อ่ะ öppna อุ้ย ingen är här อ๋อมืดแล้ว
บิเดี ยว
Klockan är mycket มืดแล้ว Natti natti ไปแล้วนะ Natti natti อ่ะเอดาปิดแล้ว Hej då bye bye อ่านหนังสือจบแล้ว อ่าเก็บ โอ้โห ปาดหน้าไปเลย
Five and check two
อ่านหนังสือเล่มไหนมา
and and check two.
อ่านหนังสือเล่มไหนมาเอด้าอ่านหนังสือเก่งจังเลยอือหือเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลย เก่งจังเลย
And Mama.
หนูเอาอะไรลูกหนูเอาอะไรหืม
And Mama.
หืมเดี๋ยว แค่อะไรเนี่ยแค่อะไรเนี่ย
Five and Mama.
อ่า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 คืนคืนคืนอ่ะคืนคืนคืนอ่ะคืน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 
And Mama.
มามา
อืม นี่เขาเรียกติดแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ขาดไม่ได้ โอเค โอเค ไปละมามาแค่นี้ก่อน bye bye
ตามตาม
อ่าอ่าอ่าจะอ่านนี้อีกเหรอ โอเค
ตามตาม
เออมามาโหล่ะโอเคมามาแบร์ babies โอ้ยมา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 ออก baby เหรอ baby ทำไร good night good night ที่นั้นเลย say good night ที่นั้นเลย good night เหรอ เอ้ย ไปแล้วนะ so God นี่ทำอะไร Samla samla ihop alla leksakerna ni natti natti till alla leksakerna.
มามามาอยู่บ้าน
อืมมาม่าไม่อยู่บ้าน โอเคอ่ะนัตตี้นัตตี้ที่วิลแหละนัตตี้ที่วิลแหละ
บุญเด่น
นัตตี้นัตตี้ที่แคว้นน่ะนัตตี้นัตตี้ที่แคว้นน่ะ bye bye แคว้นน่ะจะไปนอนแล้วนะอ่านัตตี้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 ใครเนี่ย โอ้นี่เลแกเลแก singen เลแกเซนัตตี้นัตตี้ fågeln bye bye จะไปนอนแล้วนะ ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทีละหน้าสิลูกอ่านัตตี้มามานัตตี้มามาด้วย มามา krama มามา krama bebis เห็นไหมนัตตี้นัตตี้ mamma vi ses imorgon โอเค ไปแล้วสวัสดีค่ะ อ่านหนังสือสองเล่มแล้ว bye bye
อันชักจู